สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมน่านฟ้าผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ทุกท่านจะได้พบกับบรรยากาศการโดดร่มร่อน และการบินพารามอเตอร์ เพื่อชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามของที่นี่ ที่นี่บอกคำเดียวเลยครับว่า
มันสุดยอดมาก
โอเคครับภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันเลย เปิดกันที่จุด landing ร่มร่อนหน้าผาตากเสื้อครับผม เพื่อนๆร่มบินจากทั่วประเทศนะฮะก็มารวมตัวกันที่นี่แบบไม่ได้นัดหมาย ไปครับบรรยากาศกำลังได้ไปโดดร่มร่อนกันดีกว่า ซึ่งก็ต้องนั่งรถขึ้นไปบนผาตากเสื้อที่อยู่ณจุดๆนี้ แล้วก็ต้องโดดลงมาครับ เริ่มโดดลงมาแล้วมาชมภาพที่สวยกันครับผม ซึ่งหลายๆคนนะฮะก็เพิ่งเคยโดดครั้งแรกก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่ามีอาจารย์สมานประธานร่มบินอินทรีสารคอยควบคุมอยู่ สบายใจได้เลย หากพูดถึงร่มร่อนเมื่อเจอลมนะฮะก็จะยกตัวแล้วก็ร่อนได้นานต่างจากร่มพารามอเตอร์ครับที่ออกแบบมาเพื่อเจาะอากาศ ถามว่าเอาร่มพารามอเตอร์มาโดดได้ไหมก็ได้ครับ แต่ก็ไม่เหมาะสักเท่าไหร่ เอาละฮะได้เวลา landing ให้ตรงจุด นี่เลยฮะตรงจุดแบบเป๊ะๆ ตัดมาที่บรรยากาศของพารามอเตอร์กันบ้างครับผม เข้าสู่ช่วงเย็นกันแล้ว ลมเริ่มสงบก็ได้เวลาขึ้นบิน เปิดด้วยนักบินคนแรกครับผม ศิษย์กาฬสินธุ์สุดยอดครูฝึกชัยบ้าน ผู้มีปณิธานสอนฟรีบินฟรีไม่ต้องเสียสตางค์วันนี้ใช้เครื่อง วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมกับร่ม ไอ ที วี Piper จัดต่อด้วยปาต้องเซอร์บินประสบการณ์สูงจากมหานครอุดรธานีไม่ใช่เครื่องคอสแอร์พร้อมกับร่มรามา สิ่งเล็กๆที่เรียกว่านักบินใหม่บินทีไรไม่ร่มขาดก็ไปแต่ไม่ใช่เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย เอช เอฟ พร้อมกับร่มเทพเจ้าสายลมจูเทคฮารอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ้เจ้าถิ่นนักบินจากหนองคายครับผมวันนี้ใช้เครื่องสกายหนึ่งร้อยสิบ เอส พร้อมกับร่มเทพเจ้าสายลมจูเทคฮารอนสาม ถัดจากนี้ก็เป็นเพื่อนๆนักบินที่มาจากทั่วประเทศเลยฮะไม่ว่าจะเป็นทีมร่มบินชัยร้อยปทุมธานี ร่มบินอินทรีสารอุดรธานี ร่มบินนครศรีธรรมราช ร่มบินที่มาจากกทมนะฮะแล้วก็มาจากทั่วประเทศกันเลยครับผม ซึ่งเครื่องก็มาครบแทบทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นท็อปแปดสิบ พอลินีทอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วิตอริซี่ เอช อี สองร้อย ส่วนร่มก็มากันเยอะเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดูเด็ก แบรนด์โอโซนนะฮะ แอร์ดีไซน์หรือเรียกกันว่ารามา แมคคารา บี จี ดี พารามาเนีย แล้วก็ไวตามินเป็นต้น โอเคครับ มาชมบรรยากาศการ take off กันแบบยาวๆ เอาละฮะเมื่อขึ้นมากันแล้วก็มาบินอุ่นเครื่องกันที่พื้นที่สนามกันก่อน เราทุกอย่างพร้อมนะครับค่อยออกเดินทางกัน สภาพอากาศในวันนี้ลมก็มาเป็นลูกๆ เบาบ้างแรงบ้างก็สนุกสนานไปอีกแบบ ไปครับเพื่อจังหวะการบินกันสักหน่อย เอาละฮะได้เวลาออกเดินทางกันแล้วครับผมซึ่งวันนี้นะฮะก็บินกินลมชมวิวกันแบบอิสระอยากบินไปเที่ยวที่ไหนนะฮะก็บินไปตามสบาย จุดแรกที่เราจะมาเที่ยวชมก็คือยอดวิวบนผาตากเสื้อครับซึ่งก็สวยงามมากๆ ไปกันต่อครับบินลอดริมโขงเพื่อไปชมท้องทุ่งนาของอำเภอสังคมกันสักหน่อย นี่แหละครับบรรยากาศท้องทุ่งนาของที่นี่ซึ่งก็เก็บเกี่ยวผลผลิตกันไปหมดแล้ว สวยงามเสมอครับท้องทุ่งนาสีน้ำตาลก็ให้ความสวยงามไม่แพ้กัน ไปกันต่อที่ตัวเมืองอำเภอสังคมกันบ้างจะสวยงามแค่ไหนนั้นเชิญรับชม นี่เลยครับอำเภอสังคมอำเภอเล็กๆแต่ความสวยงามใหญ่โตมากๆแม่สุดยอดจริงๆ จุดถัดไปเราจะบินไปเที่ยวชมเกาะทรายกลางน้ำซึ่งเป็นพื้นที่ข้างๆสนามของเรานี่เองซึ่งก็ถือเป็นอันซีนแห่งหนึ่งของที่นี่ ถึงแล้วฮะเกาะทรายกลางน้ำ เนี่ย งดงามจริงๆครับ ไหนๆก็มาทั้งทีก็บินลงมาสกีน้ำโขงให้เย็นชื่นใจกันสักหน่อย เอาละฮะเมื่อบินเที่ยวชมที่นี่กันจนเต็มอิ่มแล้วก็ได้เวลาบินกลับครับผม บรรยากาศการบินช่วงท้ายจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมกันเลย การได้บินหน้าผาตากเสื้อก็ถือเป็นอีกหนึ่งความประทับใจครับ วิวสวย น้ำใส ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ พร้อมกับได้เจอกับมิตรภาพดีๆจากพี่น้องชาวร่มบิน ถือว่าสุดยอดมากๆครับ
ผาตากเสื้อครับผม ผาตากเสื้อหนองคายยูฮู มันสุดยอดมาก
โอเคครับได้เวลา landing ครับผม มาชมการลงจอดกันแบบยาวๆ
บ่คือบ่คือเอฟเอฟมันเด้อ
ไกลไกลเอาสามล้อมา
ลาแล้วครับผาตากเสื้อ เจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ เพราะเราจะกลับมาบินที่นี่อีกครั้ง อีกครั้ง แล้วก็อีกครั้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ